ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นจังหวะที่ดาวราหูจะโคจรย้ายภพเรือนสำหรับชาวกุม เกี่ยวข้องโดยตรงเนื่องจากดาวราหูเป็นดาวประจำตัวของชาวกุม เมื่อย้ายแล้วส่งผลอย่างไรกับผู้สูงวัย รับฟังกันได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์เกี่ยวข้องกับหลักการโหราศาสตร์ ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ ห้าเก้า ในทางโหราศาสตร์ไทย ดาวราหูเป็นดาวที่โคจรในแบบหลักปี ย้ายครั้งหนึ่งจะส่งผลเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง โดยภพเรือนก็คือสิ่งที่ราหูเข้าไปสถิตอยู่ จะส่งผลเป็นความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ชาวกุมไปเกี่ยวข้องในช่วงนั้นๆ ในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูโคจรกลับเข้าสู่ภพเรือนของตัวเอง พูดง่ายๆ ดาวราหูโคจรเข้าสู่การทับตัวตนของชาวกุมนั่นเอง ในรอบนี้ดาวราหูจะมีกำลังทางดวงดาวที่เรียกว่าเกษตราธิบดี บ่งบอกถึงเรี่ยวแรงกำลังของดวงดาวที่มีความเสถียรมั่นคง สำหรับในข้อแรก ชาวกุมได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ซึ่งเป็นดาวธาตุลมขนาดใหญ่ บ่งบอกถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลง ชีวิตของชาวกุมในช่วงหนึ่งปีครึ่งจากนี้ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับตัวตน เป็นความหมายเชิงการเปลี่ยนแปลง เช่นเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต มีความเปลี่ยนแปลงรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในบ้านในครัวเรือน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ภารกิจชีวิตประจำวัน เมื่อดาวราหูเข้าทับตัวตน หลายคนมักมีบุคลิกเปลี่ยนแปลง เช่นอ้วนขึ้น ผอมลง หรือมีเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวข้องกับเรื่องรสนิยม ความชอบ การแต่งตัว หรือแม้แต่การลุกขึ้นมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ทรงผม ความชอบ หรือบุคลิกต่างๆ ดาวราหูส่งผลให้ชาวกุมมีการเดินทางบ่อยขึ้น เช่นอาจเป็นช่วงเวลาที่เดินทางเที่ยวไปเที่ยวมา ระหว่างที่สองที่ เป็นช่วงเวลาที่เรื่องต่างชาติ ต่างภาษา ต่างจังหวัด ส่งผลดี หากใครทำงานอยู่ แล้วมีการเดินทางร่วมด้วย ถือว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งจากนี้ อาจมีงานมากขึ้น ราหูมาพร้อมกับเรื่องโชคลาภ อันได้แก่โชคลาภที่มาปุบปับฉับพลัน โชคเฮง โชคดี โชคที่ไม่คาดคิด ดังนั้นในช่วงหนึ่งปีครึ่ง ถือว่าความเฮงก็มาเยือนชาวกุมได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามดาวราหูส่งผลให้ชาวกุมมีลักษณะความหลงไหลได้ง่าย ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่หลายคนเกิดความรักความทุ่มเทในเรื่องบางอย่าง เอาจิตใจไปผูกติดกับสิ่งใดได้ง่าย บางท่านสัมพันธ์กับลูกหลานมากขึ้น หลงไหลเรื่องกิจกรรมงานอดิเรก หรือหากรักชอบสิ่งใด ก็มักจะทุ่มเทลงไปอย่างเต็มที่ สำหรับในข้อที่สอง เป็นเรื่องราวทางการเงิน เนื่องจากในเดือนพฤษภาคม ไม่ได้มีแต่ดาวราหูย้ายอย่างเดียว ยังมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวลาภผลของชาวกุมก็โคจรย้ายด้วย โดยเรื่องเงินทองถือว่าย้ายเข้าสู่ภพเรือนเกี่ยวข้องกับคนต่างวัย ดังนั้นชาวกุมถือว่าแหล่งทางการเงินอาจเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องบุตรหลาน เรื่องคนต่างวัย เรื่องการใช้เงินเพื่อลงทุนเรื่องราวใหม่ๆ ประกอบกับดาวราหูที่โคจรทับตัวตน ทำให้ชาวกุมบางท่าน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน หรือเกิดช่องทางการหาเงินแบบใหม่ๆในชีวิตได้ เป็นช่วงเวลาที่ลาภผลเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องช่องทางหากิน ชาวกุมอาจมีแหล่งทางการเงินเพิ่มขึ้น เนื่องจากข้อแรกก็คือดาวราหูที่ส่งผลโชคดี ข้อที่สอง ดาวพฤหัสยังย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่โชคดีอีก ดังนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสองอย่างที่ทำให้ชาวกุมจะมีทิศทางเรื่องเงินทองที่มีแหล่งหาได้มากกว่าเก่า ชาวกุมมีโชคจากเรื่องของไอเดียเรื่องความคิด ความแหวกแนวคิดอ่านไม่เหมือนใคร รวมทั้งเงินทองที่ได้มาจากเรื่องเทคโนโลยี หากรู้จักเรียนรู้หาช่องทางศึกษาสิ่งใหม่ๆ นำมาปรับใช้กับเรื่องการหาเงิน การค้าขาย ก็อาจจะเป็นช่องทางหารายได้เพิ่มเติมกับชาวกุม นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวกุมในช่วงเวลาที่ผ่านมามีดาวราหูอยู่ในภพเรือนการเงิน ก่อนที่จะย้ายเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์ เป็นราหูที่ทำให้ชาวกุมในช่วงปีที่ผ่านมามีรายจ่ายค่อนข้างมาก รับซ้ายจ่ายขวา เป็นหนี้สินรุงรัง เนื่องจากดาวราหูที่อยู่ในเรือนการเงิน เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ถือว่าเมื่อราหูย้ายออกจากเรื่องเงิน เข้าสู่การทับตัวตน การเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งรอบตัว จึงอาจส่งผลให้ชาวกุมบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้น สำหรับในข้อที่สาม เป็นช่วงเวลาที่ราหูทับตัวตน นำเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมาด้วย เนื่องจากราหูเป็นดาวธาตุลม ดังนั้นโรคภัยที่เกิดขึ้นจากเรื่องอาการทางลมต่างๆ ไม่ว่าจะลมขึ้นเบื้องสูง ลมปัจจุบันทันด่วน หรืออาการป่วยที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน ชาวกุมอาจมีปัญหาเรื่องของการนอน เช่นนอนน้อย นอนไม่ค่อยหลับ สมาธิไม่ค่อยดี เนื่องจากราหูจะทำให้เราเอาจิตเอาใจไปผูกกับเรื่องสิ่งที่เรารักเราชอบ จะไม่ค่อยมีเหตุผล รวมทั้งราหูยังทำให้ชาวกุมมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวที่ต้องดูแลในช่วงหนึ่งปีครึ่งนี้ด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน เนื่องจากราหูก็ถือเป็นเงา เป็นความสีเทา เป็นสิ่งที่ไม่ชัดเจน อยู่ทับตัวตนทำให้ดึงดูดเรื่องราวไม่ค่อยชัดเจน เรื่องเทาๆ เรื่องใต้โต๊ะ เรื่องไม่แน่นอน หรือบางครั้งไม่มีที่มาที่ไป ทำให้ชาวกุมต้องระมัดระวัง เรื่องคู่กรณี หรือการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความลับ ความซ่อนเร้นต่างๆ ใครที่มีคู่ครองเป็นช่วงเวลาที่ต้องใจเย็นๆ อาจรู้สึกเหนื่อยใจเวลาพูดคุยกับคู่ครอง หรือมีหลายสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจตรงกัน นอกจากนี้บางท่าน ที่อยากมีคู่ครองหรือกำลังแสวงหาคนรู้ใจ ก็ถือเป็นช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ราหูดลบันดาลนำพาคนรู้ใจเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ บางครั้งหมายถึงการคบหาชาวต่างชาติ ต่างภาษา คนมีตำหนิ หรือการพบรักเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันได้ การมีคนแปลกๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะมาเป็นที่ปรึกษา คลายเหงาแก้เหงา แต่ความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ชัดเจนได้ เนื่องจากอย่างที่บอกราหูก็เป็นดาวเรื่องเงา เรื่องสีเทาๆ บางครั้งก็นำพาชีวิตไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจน สำหรับชาวกุมถือว่าราหูสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรง ความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นกับชาวกุม ไม่มากก็น้อย เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม กินระยะเวลาโดยประมาณ หนึ่งปีครึ่ง โดยแง่มุมของการตีความก็มีทั้งเรื่องคุณประโยชน์ เรื่องสิ่งที่ราหูดลบันดาลในเชิงบวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องโชคลาภ เรื่องเดินทาง หรือแม้แต่เรื่องการคบหาการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อย่างไรก็ตาม ย่อมมีสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เป็นธรรมดาของโลกนี้ที่ทุกสิ่งก็จะมีทั้งแง่มุมบวกและแง่มุมลบเสมอ ขอให้ชาวกุมได้รับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากดาวราหู มีโชคดี ร่ำรวย มีสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้าน แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวทางดวงดาวในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ